All New Isuzu D-Max นับว่าเป็นหนึ่งในรุ่นรถที่ครองใจมาโดยตลอดค่ะ มาจากต่างประเทศแล้วก็อยากจะมีรถไว้ใช้งานสักคัน จนมาเจอรถยกสูง 4 ประตู เครื่อง 2.2 เกียร์ออโต้คันนี้แหละค่ะสำหรับผู้หญิงสายลุยแบบเรามั่นใจและเชื่อมั่น All New Isuzu D-Max คันนี้เท่านั้นค่ะหนึ่งเลยคือเรื่องเกียร์ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แถมยังปรับอัตโนมัติได้ถึง 8 สปีด ก็เป็นเครื่องยนต์ 2.2 ที่ออกตัวได้ดีเลยทีเดียว เรื่องของระบบความปลอดภัยเรียกว่าอยู่ในความอุ่นใจเป็นที่หนึ่งค่ะ ปกติแล้วก็ทำอาชีพค้าขายส่วนใหญ่แล้วรถที่ออกมาก็นำมาบรรทุกของขายต่างๆ ด้วยตัวเราเองเป็นผู้หญิงก็จะสะดวกเรื่องการขับขี่มากๆค่ะ เวลาเราขับเกียร์ธรรมดารถจะชอบดับกลางอากาศ ซึ่งเป็นปัญหาที่เราไม่ชอบเอาซะเลย พอมาออกเกียร์ออโต้ปัญหานี้ก็หมดไปเลยค่ะ พิสูจน์แล้วผู้หญิงก็ขับได้ All New Isuzu D-Max เครื่อง 2.2 เกียร์ออโต้ขับง่ายเครื่องเร็วประหยัดน้ำมันจริงค่ะ